สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนหนีบผมนะคะ แล้วก็ทำผมให้ดูกัน เพราะว่าตอนนี้คือแบบบ้าลอนผมบ้าหนีบผมแบบว่าเป็นแบบสาวเกาหลีอะไรอย่างนี้ทุกคนนี่ อยากรู้นะคะว่าทรงนี้ได้มายังไงนะคะ ก็เราติดตามชมกันเลยนะคะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาหนีบตรงกันก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ผมแบบเป็นผมเพิ่งตื่นแล้วมันก็จะหงิกๆงอๆนะคะ ตามที่เรานอนเลย โดยสภาพเส้นผมนะคะของฟอยก็คือผมจะเสียแบบแห้งเสียนะคะ ดูแบบมันจะมีความแตกปลายด้วยอย่างเงี้ยแต่ว่าพื้นฐานเป็นคนผมตรงอยู่แล้วค่ะ นี่แหละค่ะเราก็จะมาใช้ตัวนี้เลย
เป็น Bomidi นะคะ รุ่น HS1 นะคะ จะมีหน้าจอ LED บอกองศาแบบนี้นะ ปุ่มด้านข้างคือสามารถเปิดเพื่อให้น้องกางออกได้แบบนี้ แล้วก็สามารถปรับระดับองศาได้นะคะ น้องก็จะบอกองศาของตัวเครื่องว่าพร้อมใช้งานหรือยัง
เราจะใช้ที่ไฟ 180 องศานะคะ ก็คือร้อนเร็วมาก ก็มาหนีบตรงไปเลย180 ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวจะไปทำทั้งหัวก่อนนะคะ เดี๋ยวก็มาดูแบบข้างที่หนีบแล้วก็ยังไม่ได้หนีบ เสร็จแล้วทุกคน อันนี้คือข้างขวานะคะ ที่เราหนีบแล้วก็ข้างนี้ที่เรายังไม่หนีบมันก็จะชี้ฟูใช่ไหม แต่ว่าข้างเนี้ยทุกคนแบบผมมันพิ้วดีมากแล้วก็ตรงนะคะ เนี่ยเห็นไหมสังเกตว่าข้างเนี้ยจริงๆฟอยผมตรงอยู่แล้วนะ แต่มันตรงได้อีกทุกคน แล้วมันก็สวยด้วย เหมือนออกจากซาลอนมาเลยอันเนี้ย ผมเงาด้วย โอเคเดี๋ยวเราไปทำอีกข้างกันนะคะ ตอนหนีบทุกคนเขาจะมี2ขยักด้วยนะ แบบทำให้เรารู้สึกว่ามันแน่นขึ้นด้วยอะ เนี่ยมันจะมีแบบว่า เห็นไหม เนี่ยมันจะยุบเข้าไป ทำให้มันแบบเก็บผมได้ดีค่ะ โอเคค่ะทุกคนอันนี้ก็คือหนีบเสร็จทั้งสองข้างแล้วนะคะ จะเป็นหนีบตรงดูผมมันจะสลวยขึ้นมากทุกคน แล้วมันก็จะไม่ชี้ฟูอีกแล้ว ตอนแรกคือชี้ฟูมาก แล้วก็แบบดูเป็นคนผมเสีย ตอนนี้คือแบบผมสวยขึ้นเยอะนะคะ เพราะเขามีตัวโลนิกนะคะ ช่วยลดการชี้ฟูก็คือจะทำให้ผมเราอะเวลาหนีบอะไม่เกิดไฟฟ้าสถิตนะคะ แล้วผมเราก็จะไม่แบบเป็นเสียงแบบ ต๊ดๆๆอย่างเงี้ย ทุกคนเคยเป็นปะเวลาเหมือนเอาลูกโป่งมาแบบยียียีที่หัว แล้วมันก็จะมีเสียงไฟฟ้าสถิตแบบนั้นเลยฟอยเคยเป็นเพราะว่าผมเราแห้งมากไง แต่นี้คือไม่เป็นเลยนะคะ โอเคทุกคน อันนี้คือแบบทรงผมสาวผมตรงอะไรอย่างนี้ อันนี้คือแบบทรงผมตรง มาเดี๋ยวเราจะมาดูทรงที่2กันนะคะ จะเป็นทรงลอนแบบเกาหลีนะคะ อันนี้ก็เป็นผมตรงไปก่อน ที่ฟอยชอบอย่างหนึ่งของตัวนี้นะคะ คือตรงนี้เขาหมุนได้ทุกคน แล้วมันสะดวกมากๆสำหรับคนที่ม้วนลอนนะคะ เพราะว่ามันก็จะพันมากอะทุกคน แล้วมันก็จะกลายเป็นสายสั้นๆ เพราะว่ามันรัดผูกกันอยู่ตรงนั้นอะเราก็ต้องมาแบบหมุนสายหมุนตัวเครื่องอย่างเงี้ยทุกคน แต่นี้ไม่ต้องทำนะคะ ก็หมุนตรงนี้จบ โอเค เราจะมาเริ่มกันที่ตรงปลายก่อนนะคะ ก็คือปกติฟอยจะหนีบตรงปลายก่อน ก็คือหนีบปลายแล้วก็งุ้มเข้ามาแบบนี้ทุกคน งุ้มเข้ามาแบบนี้เลยนะ เห็นเปล่า นี่จะได้ลอนแบบนี้ แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งนะคะ ก็ม้วนเข้าไปอย่างนี้นะคะ yes ต่อไปนะคะ เราก็จะมาจับช่อหน้าทุกคน สอดเครื่องหนีบเข้าไปนะคะ แล้วก็หักออกแบบนี้ นี่ หักออก หมุนเข้ามา แล้วก็ดึงลงแค่นี้เลย เราจะปล่อยปลายไว้นิดหนึ่งนะคะ จับมาทีละช่อ สามารถแบ่งผมได้นะทุกคน แบบทำทีละครึ่งหัวอะไรเงี้ย แต่ว่าฟอยแบบแค่นี้มันก็ทั่วแล้วทุกคน นี่แล้วก็จะไหลลงมาอย่างนี้ ปลายก็จะตรงหน่อย เพราะเดี๋ยวเราจะมางอทีหลังทุกคน นี่แบบนี้ อันนี้คือหนึ่งข้างรอเขาแบบ เซตตัวอันไหนไม่เข้าก็ย้ำนิดนึง เพราะว่าแบ่งหนา <laughs> ต่อไปทำอีกข้างนะคะ ก็จับเหมือนเดิม อันนี้ก็จะเป็นการจับแบบที่น่ากลัวนิดนึงทุกคน เพราะว่าเราจะ หนีบออกทุกรอบนะคะ ทั้งหัว เราจะใช้วิธีการหนีบออก มีใครงงไหมว่าหนีบออกกับหนีบเข้าต่างกันยังไง หนีบออกคือการหนีบออกจากหน้านะคะ ก็คือ เอาเครื่องเนี่ยสอดเข้าไป ถ้าเป็นข้างนี้อ่ะ ฟอยไม่ค่อยถนัดใช่ปะ เพราะฟอยถนัดซ้าย แล้วข้างนี้ก็ข้างซ้ายไง ปกติเราใช้ข้างขวา อันเนี้ยเราก็ใช้เครื่องสอดขึ้นไปนะคะ ให้มีตาออกมาอย่างนี้ แล้วเราก็หักออก เนี่ยคือการลอนออก เป็นไงทุกคน งงหรือเปล่า เนี่ยคือการลอนผมออกนะคะ คือออกไปจากหน้าเรา ข้างนี้ก็ออกไปจากหน้าเรา นี้ แล้วก็ดึงลง นี่นะคะ ก็จะเป็นพี่สาวเกาหลีได้ เสร็จแล้วทุกคนสวยหรือเปล่า นี่คือการลอนผมแบบเกาหลีเกาใจนะคะ ที่ฟอยทำตลอดเลย แบบนี้เลยค่ะ ว่าจะแบบเสย แบบเมื่อกี้ก็ได้ ก็จะเป็นอีกทรงหนึ่งก็จะเซ็กซี่นิดนึง แต่ฟาร์มผมเราคือแบบ สวยงามมากนะคะ คือหนีบง่ายมากเท่าที่ฟอยใช้มานะคะ ก็คือมันร้อนเร็วมากทุกคนสามารถหนีบได้เลยง่ายมากๆทุกคน เพราะว่าเขามีแบบปรับระดับด้วยกันทั้งหมด 5 ระดับด้วยนะคะ ลองไปเล่นกันดูนะทุกคนคือแบบดีมากชีวิตง่ายขึ้นมาก แล้วก็แบบเนี่ยฟอยทำแป๊บเดียวอ่ะผมก็สวยแบบนี้เลย พอปิดแล้วนะคะ ก็น้องก็จะตัวเท่านี้เลยทุกคนก็คือมันเล็กมากนะคะ แล้วก็เบามาก เดี๋ยวฟอยจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ที่ใต้ description นี้นะคะ สามารถไปกดกันได้เลยนะคะ มันมีโปรโมชั่นตลอดนะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับทรงผมนี้แล้วก็ทรงผมตรงเมื่อกี้นะคะ ก็คือสวยทั้งสองทรง แล้วก็มีแบบมีเสน่ห์แต่ละสไตล์อะไรเงี้ยทุกคนสำหรับตอนนี้ฟอยก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่อยากให้ฟอยทำทรงผมอะไรอีกหรือว่าแต่งหน้าหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็สามารถพูดคุยหรือคอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ตอนนี้ไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย